สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาพูดถึง สิบ เหตุผลนะคะ ที่ทำไมคนเราเมื่ออายุเริ่มมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงที่อายุ สามสิบห้า ปีขึ้นไปทำไมลดน้ำหนักได้ยากนะคะ ข้อหนึ่งนะคะก็คือการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนนะคะ เมื่อเราเข้าสู่วัยอายุ สามสิบ กว่านะคะ ร่างกายของเราก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนนะคะ เช่นระดับฮอร์โมนเอสโตรเจนแล้วก็โปรเจสเตอโรนก็จะลดลงนะคะ ส่งผลให้ต่อระบบความต่อระบบเผาผลาญและก็ความอยากอาหารนะคะ แล้วก็มันยังส่งผลทำให้ร่างกายของเราสะสมไขมันโดยเฉพาะบริเวณช่องท้องนะคะ ข้อสองนะคะก็คือระบบเผาผลาญที่เริ่มช้าลงนะคะ เมื่อเราอายุมากขึ้นนะคะ ร่างกายของเราก็จะเผาผลาญได้น้อยลงนะคะ แม้ว่าเราจะทานอาหารเท่าเดิมนะคะ น้ำหนักของเราก็อาจจะเพิ่มขึ้นได้ง่ายนะคะ ข้อสามนะคะ การที่มวลกล้ามเนื้อของเราลดลงนะคะโดยปกติแล้วนะคะ กล้ามเนื้อของเราก็จะค่อยลดลงตามอายุนะคะทำให้ร่างกายเผาผลาญพลังงานได้น้อยลงนะคะ แล้วก็ทำให้การลดไขมันหรือว่าการลดน้ำหนักได้ช้าลงนะคะ แล้วก็ข้อสี่นะคะ ภาวะความเครียดนะคะ ซึ่งอาจจะเกิดได้หลายปัจจัยนะคะ ผู้หญิงเมื่อเราอายุ สามสิบ กว่าปีขึ้นไปนะคะ เราก็จะมีภาวะทั้งการงานครอบครัวนะคะ เรื่องลูกนะคะทำให้เกิดภาวะความเครียดนะคะ เมื่อเราเครียดนะคะ ร่างกายของเราก็จะสั่งหลั่งโคอร์ติซอลออกมาทำให้ร่างกายของเราเก็บสะสมไขมันทุกอย่างไว้บริเวณหน้าท้องนะคะทำให้น้ำหนักลงยากนะคะ ข้อห้านะคะคือการนอนหลับไม่เพียงพอนะคะ การนอนหลับนี้มีบทบาทสำคัญมากนะคะ ต่อการควบคุมน้ำหนักนะคะ ถ้าเกิดหากเรานอนไม่พอหรือว่าเราหลับไม่ลึกนะคะ อาจส่งผลอาจส่งผลทำให้ร่างกายของเราอยากของหวานแล้วก็แป้งมากขึ้นนะคะ ข้อหกนะคะก็คือภาวะดื้ออินซูลินนะคะ เมื่อเราอายุเพิ่มมากขึ้นนะคะ ร่างกายก็จะเริ่มดื้อต่ออินซูลินนะคะทำให้ร่างกายของเราเก็บไขมันได้ง่ายขึ้น แล้วก็ลดน้ำหนักได้ยากขึ้นค่ะ ข้อเจ็ดนะคะก็คือการที่เราออกกำลังกายไม่เหมาะสมนะคะ หรือว่าหรือว่าเราทำแต่ cardio นะคะ แล้วเราไม่สร้างกล้ามเนื้อนะคะ การออกกำลังกายมีความจำเป็นนะคะ แล้วก็ต้องทำแบบสม่ำเสมอ แต่ว่าใครที่ทำ cardio อย่างเดียวก็ให้มาเพิ่มเป็น resistance training นะคะ หรือว่าการเพิ่มการยกน้ำหนักเข้าไปด้วยนะคะ แล้วก็ข้อแปดนะคะก็คือ การที่เราอดอาหารมากเกินไปนะคะ คือการทานอาหารน้อยเกินไปหรือว่าการอดอาหารนะคะทำให้ร่างกายเราคิดว่าเราไม่มีอะไรทานแล้วทำให้ร่างกายของเราเก็บสะสมพลังงาน ซึ่งทำให้เราอ้วนง่ายนะคะ ดังนั้นนะคะ เราควรทานอาหารให้เพียงพอโดยเฉพาะโปรตีนแล้วก็ไฟเบอร์นะคะ ข้อเก้าค่ะโรคเรื้อรังต่างๆนะคะ อาจเกิดส่งผลทำให้เราลดน้ำหนักลงยากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรคไทรอยด์ภาวะหมดประจำเดือน ภาวะซึมเศร้านะคะ ซึ่งอาจจะเป็นส่งผลต่อการควบคุมน้ำหนักของเรานะคะ แล้วก็ข้อสิบนะคะ ยาบางชนิดหรือว่ายาบางประเภทนะคะ เช่นยาคุมนะคะ ยารักษาภาวะซึมเศร้า หรือว่ายาลดความดันบางตัวนะคะ อาจทำให้เราลดน้ำหนักได้ยากขึ้นนะคะ หากเราต้องการให้ร่างกายของเรากลับมา